ผ่านมานานเหลือเกินตั้งแต่เดินแยกทางลืมฉันหรือยังแค่อยากรู้หากเอ่ยชื่อโทมัส โบลินครับเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะรู้จักแต่ถ้าย้อนกลับไปถามเด็กเชียร์ฟุตบอลครับในยุค 1990 เป็นต้นมาโดยเฉพาะแฟนบอลทีมชาติสวีเดนเชื่อว่าจะต้องรู้จักอดีตแข้งดาวดังรายนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเคยดังระเบิดระเบ้อครับบนเวทีฟุตบอลโลก 1994 จนกลายเป็นแข้งที่น่าจะไปได้สวยบนเส้นทางผืนฟลอร์หญ้าแต่กระนั้นครับชีวิตนักฟุตบอลต้องจบลงอย่างรวดเร็วด้วยทั้งอีโก้แล้วก็อาการบาดเจ็บที่มาเล่นงานเขาไม่หยุดหย่อนขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับจะพาไปปัดฝุ่นความทรงจำกันเล็กน้อยครับไปรู้จักกับเจ้าของฉายาไอหมูบินว่าทำไมจากดาวดังเวิลด์คัพถึงกลายเป็นดาวดับที่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงอีกแล้วย้อนกลับไปครับในช่วงฟุตบอลโลกปี 1994 ครับที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพมันมีหลากหลายเหตุการณ์มีหลากหลายโมเมนต์ให้จดจำครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงจุดโทษข้ามคานของโรเบโต บัจโจตำนานของอิตาลีท่าดีใจไกวเปลอุ้มลูกครับของเบเบโต้ครับอดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลหรือจะเป็นทรงผมแอฟโรอันเทระเบิดครับของคาร์ลอสวันเดอรามาจอมทัพของโคลัมเบียที่ถึงขั้นได้ขึ้นปกบนแผ่นเกมฟุตบอลมาแล้วครับแต่กระนั้นหนึ่งในนักเตะที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวโด่งดังแบบพลุแตกบนเวทีเวิลด์คัพครั้งนั้นนะครับต้องมีชื่อของโทมัส โบลินแนวรุกทีมชาติสวีเดนเจ้าของฉายาไอ้หมูบินอย่างแน่นอนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในปีนั้นครับโทมัส โบลินได้สร้างชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาไต่เต้าจากการช่วยให้ปาม่าเนี่ยคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย1สมัยแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพอีก1สมัยครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถพาปาม่าเนี่ยคว้าแชมป์สกูเดโตมาครองได้แต่เขาเองก็มีส่วนสำคัญทำให้สโมสรเนี่ยจบอันดับ top 6อยู่ตลอดในช่วงของเกาโชเซียอิตาลีและจากฝีเท้าอันยอดเยี่ยมครับเขาจึงกลายเป็นแข้งไอดอลหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กๆในประเทศของสวีเดนในศึกฟุตบอลโลกครับปี 1994 ขุนพลแดนไวกิ้งครับโชว์ผลงานได้อย่างเตะตาจากทีมที่ไม่มีใครคาดคิดกลายมาเป็นทีมม้ามืดครับที่คว้าอันดับ 3 ในศึกฟุตบอลโลกปีนั้นมาครองได้เรียกว่าเป็นปีทองของขุนพลแดนไวกิ้งอย่างแท้จริงซึ่งหนึ่งในคนที่สำคัญครับที่พาทีมก้าวไกลมาถึงจุดนี้ครับต้องยกให้เป็นโทมัส โบลิน playmaker ผู้สร้างสรรค์ผลงานยิ่งกว่าออสโฟเอสเขาคอยขับเคลื่อนบัญชาเกมให้กับกองหน้าคู่อย่างมาตินดาลินและเคนเนตแอนเดอร์สันถึงแม้ว่าสวีเดนครับจะพ่ายให้กับทีมชาติบราซิลไป 0-1 ในรอบตัดเชือกแต่พวกเขาก็ไปคว้าอันดับ 3 มาครองได้ด้วยการไล่ถล่มบัลแกเรียแบบขาดลอยครับถึง 4-0 ซึ่งคนที่ทำประตูได้ในวันนั้นครับก็มีชื่อของโทมัส โบลินอยู่ด้วยทำให้โบลินครับยิงประตูในเวิลด์คัพที่อเมริกาไปถึง 3 ลูกด้วยกันและลูกที่ยังคงอยู่ในความทรงจำและเชื่อว่าหลายๆคนครับน่าจะเคยเห็นผ่านตามาแล้วก็คือเกมที่สวีเดนเจอกับทีมชาติโรมาเนียในวันนั้นครับขุนพลแดนไวกิ้งใช้ลูกสูตรด้วยการให้โบลินเนี่ยไปแอบด้านหลังกำแพงคู่แข่งก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะไหลมาให้ครับจากนั้นเขาวิ่งฉีกออกไปรับบอลก่อนจะซัดแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามพร้อมกับทำท่ากระโดดหมุนตัวดีใจ ดังนั้นครับจึงไม่แปลกเลยที่สโมสรชั้นนำทั่วยุโรปครับต่างก็ให้ความสนใจอยากได้ตัวโทมัสโบลินไปร่วมทีมถึงแม้ว่าหลังจบเวิลด์คัพเขาอาจจะยังไม่ได้ย้ายทีมนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีโอกาสมาค้าแข่งกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อปี 1995 ด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์เป็นสถิตินักเตะต่างชาติที่มีค่าตัวแพงที่สุดในขณะนั้นเลยครับพร้อมกับการปฏิเสธข้อเสนอถึง 3 ทีมในลีกอิตาลีนะครับเรียกได้ว่าการมายุงทองเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นไปอีกเพราะว่าลีดส์กำลังเป็นทีมอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกอังกฤษณยุคนั้นเลยโบลินครับย้ายมาอยู่กับลีดส์ด้วยความคาดหวังที่ว่าเนี่ยคือการบัญชาเกมอันเป็นเลิศเหมือนที่เขาทำให้เห็นครับในศึกฟุตบอลโลกปี 1994 แต่ว่าเรื่องราวมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงตำแหน่ง playmaker ที่เขามักจะคอยสร้างสรรค์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยกลับต้องถูกฮาวเวิร์ดวิลกินสันครับตำนานโค้ชของลีดส์ยูไนเต็ดจับไปเล่นเป็นริมเส้นซึ่งตำแหน่งริมเส้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดเลยสักนิดเดียวโบลินถึงขั้นโวยใส่ฮาวเวิร์ดวิลกินสันนะครับว่าการจับเขาไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยยิง2ประตูใส่แอสตันวิลล่ามาแล้วแต่เขาเองก็ได้ยื่นคำขาดว่าขอเล่นตำแหน่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอย่างไรก็ตามครับในเกมต่อมาที่ลีดส์แพ้ให้กับลิเวอร์พูล 0-5 โบลินยังถูกจับไปเล่นเป็นปีกอีกหนึ่งครั้งซึ่งหลังจบเกมเนี่ยเขาถูกแฟนบอลยุงทองเนี่ยโจมตีอย่างหนักถูกด่าว่าเป็นไอ้ขยะไร้ค่าย้ายมาไม่เห็นจะมีผลงานอะไรกับทีมซึ่งโบลินก็ยอมรับครับว่าในวันที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเล่นได้แย่มากๆแต่ว่าตำแหน่งริมเส้นเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถเล่นเป็นตัวเองเลยสักนิดเดียวจากนั้นโบลินครับก็โชว์ฟอร์มลุ่มๆดอนๆวันไหนดีก็ดีใจหายวันไหนจะแย่ก็แย่แบบไม่อยากจดจำไหนจะมีอาการบาดเจ็บมาเล่นงานอีกนับไม่ถ้วนครับนับว่าปีแรกกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่า 19 นัดยิงไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นซึ่งจากการที่เขาถูกจับไปเล่นเป็นริมเส้นนะครับก็ทำให้โทมัสโบลินครับไม่อยากกลับมาเล่นให้กับลีดส์อีกแล้วเขางอแงไม่ยอมกลับมาซ้อมกับทีมในช่วง pre-season โดยแจ้งกับโค้ชว่าเขาไม่ต้องการลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นอีกต่อไปเมื่อปัญหาไม่สามารถสะสางได้ครับการแยกทางจึงเกิดขึ้นลีดส์ตัดสินใจยอมปล่อยตัวโทมัสโบลินไปให้กับ FC ซูริกทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยที่เขาเนี่ยได้รับค่าจ้างเพียงสัปดาห์ละ 800 ปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ตามโบลินนะครับไปอยู่กับซูริกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับเขาก็ถูกลีดส์เรียกตัวกลับมาเพราะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นจอร์จเกรแฮมจริงๆแล้วเนี่ยโบลินเนี่ยไม่ต้องการกลับมาหรอกครับเขาต้องการเรียกความฟิตกับซูริกมากกว่าซึ่งพอกลับมาเนี่ยเขาเองก็มามีปัญหากับทีมอีกหนึ่งครั้งเนื่องจากว่ามาซ้อมสายเขาพยายามที่จะพูดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงมาซ้อมสายครับแต่ว่าสโมสรไม่รับฟังจนสุดท้ายถึงจุดแตกหักโบลินยอมควักเงินตัวเองครับเกือบ 500,000 ปอนด์เพื่อให้ย้ายไปอยู่กับโรม่าอีกหนึ่งครั้งแบบยืมตัวท้ายที่สุดครับมีโอกาสได้กลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งกับสโมสรคริสตัลพาเลซเมื่อปี 1997 ครับแต่ว่าฟอร์มของเขาถูกลักพาตัวหายไปตั้งแต่ 2 ปีก่อนแล้วครับเขาอ้วนฉุจนไม่เหลือเค้าโครงการเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมเหมือนที่เคยทำมาอีกแล้วสุดท้ายครับโทมัส โบลินตัดสินใจแขวนสตั๊ดด้วยวัยเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้นทิ้งผลงานฟุตบอลโลกปี 1994 ไว้ให้แค่คนได้นึกถึงเท่านั้นครับและนี่คือทั้งหมดนะครับในรายการขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ